โรงพยาบาลนครธนเดินหน้ายกระดับการรักษาและความเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านทันตกรรมนะคะที่พร้อมดูแลทุกครอบครัวในย่านพระรามสอง โดยได้ร่วมมือกับ สไมล์ โอเปอเรชั่น เสริมศักยภาพนวัตกรรมการดูแลช่องปากและฟันที่ทันสมัย ตอบโจทย์ทุกช่วงวัยอย่างครบวงจร เปิดตัวศูนย์ทันตกรรม Nakornthon Dental Center อย่างเป็นทางการ ภายใต้งานนะคะ One for Fun เพื่อฟันที่คุณรักพร้อมด้วยการจัดเสวนาสุดพิเศษนะคะในหัวข้อนวัตกรรมเปลี่ยนยุคเผยยิ้มสวยมั่นใจในแบบคุณ และการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับฟันไปเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมา
ในวันนี้นครธนได้รับความร่วมมือจาก Smile Operation นะครับคุณหมอทั้ง คุณหมอที่อยู่ใกล้ๆผมทั้งสองนี่นะฮะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนวัตกรรม อของทันตกรรมยุคใหม่ ได้มาจับมือกับเราที่จะมาเปิด ความเชี่ยวชาญ นี้นะครับเปิดความเชี่ยวชาญนี้ให้แก่พี่น้องในย่านนี้นะครับทั้งสองท่านนี้ก็ถือว่าเป็นท็อปเป็นที่รู้จักในบรรดา target group อย่างเป็นอย่างดี เราก็มีความยินดีที่จะร่วมมือกันแล้วก็นำความสะดวกสบายมาสู่พี่น้องประชาชน ซึ่งในละแวกนี้ก็มีผู้คนโตขึ้นทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นผลิตภัณฑ์ดีที่เรา ยังยังไม่ลงตัวเราเราใฝ่หามานานแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เหมาะที่เราได้คุณหมอทั้งสองนะฮะ คุณหมอพิงค์นะฮะคุณหมอ
ชิล
ชิวชิวชิวเนี่ยนะฮะมา มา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 จับมือกับเราแน่นเพื่อจะบริการพี่น้องประชาชนครับเป็นความภาคภูมิใจของเราจริงๆครับ
เป็นกิจกรรมที่ อยากทำให้ทุกคนในละแวกนี้เนาะได้ได้รับรู้ว่าเออตอนนี้เรามีเรามีสถานที่ทำฟันแห่งใหม่ที่ ไม่ไกลแล้วแล้วก็ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างเลยล่ะทันสมัยอ่าเทียบเท่ากับแบบในเมืองละเออไม่ต้องไม่ต้องเดินทางเข้าเมืองเพื่อที่จะอยากมีฟันสวยๆแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มาแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็มาเป็นพิธีกรด้วย ก็อย่างที่รู้ว่าโรงพยาบาลนครธนก็เป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียง แล้วทาง Smile Operation ก็ต้องถือว่าอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็นอาจารย์ที่ได้รับรางวัลหลาย ๆ หลาย ๆ รางวัลเลย รางวัลระดับโลกเลย ก็ถือว่าเหมาะสมกัน แล้วก็คู่ควรนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ และก็ขอฝากพี่น้องทุกคนที่อยู่ทางด้านพระรามสองหรือจะเป็นฝั่งธนหรือจะเข้ามา
อืม
ได้เลยนะคะ แค่นครธนอยู่ตรงปกติเรามาใกล้ๆเซ็นทรัลนะมันใกล้มากๆเลยนะคะเดินทางสะดวกแล้วก็ที่จอดรถเพียบพร้อมเลย
อืม อืมอืมใช่ใช่ใช่
นวัตกรรมดีแบบนี้ขอเรียนเชิญที่ Smile Operation ที่นครธนค่ะ
ก็วันนี้ก็ One for Fun นะคะของโรงพยาบาลนครธนแล้วก็ Smile Operation พิมก็รู้สึกตื่นเต้นนะ เพราะว่า Smile Operation เนี่ยก็เป็นเอ่อเขาเรียกแบบ dental clinic ที่เนี่ย เชื่อมั่นและมั่นใจมาตลอด แล้วก็เลือกใช้มาตลอดนะคะ แล้วก็มารวมกับโรงพยาบาลนครธน ซึ่งก็เป็นแนวหน้าของเมืองไทยเช่นกันเนมเชื่อว่าอนาคตเหมือน Avengers เลยอะคือพอมารวมกันแล้วแบบ โอ้โห มีแต่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนค่ะ
นครธนก็มีความยินดีนะครับที่จะต้อนรับท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับเราก็มีสโลแกนในใจตลอดเวลาว่าเราจะดูแลพี่น้องทุกท่านด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์นะฮะเราจะ ดูแลท่านเป็นอย่างดีที่สุดนะครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าใช้บริการที่ศูนย์ทันตกรรม Nakornthon Dental Center นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะ รวมไปถึง Facebook Fanpage ของโรงพยาบาลนครธนได้เลยนะคะ